ไม่ลง
ไปไปไป
ผมผมผม นี่อาจารย์เลประสิทธิ
ได้อานิสงส์เลย มาเลยขอให้มา
เอ โอ้ยบาทน้ำมนต์หลวงพ่อเกษมใบนี้แพงเลย
นี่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  ได้อานิสงส์ของ
ได้อานิสงส์ด้วย
พี่กมล
นี่อาจารย์เลนี่ อาจารย์เลเป็นผู้ชี้แนวทาง
ได้อานิสงส์ครบได้เรื่องครบเลย
เออ เฮงนะเฮงเซ็งลีหอ สาธุเจ้า